มเมื่อสุ่งเงยวิดาขอยประชาชนรับ,รารบการดังของรายการเสีย,ย,ยงไป่ลอยจากเมยายประกับสองเจียงตำหนึง่งเมื่อได้ห้องคำบอกบันลองจึมยิบกองวันให้เลยซึกขังตึกงบิดองขิงแขงตัวกันลอยลองอำพัดใจไยกองอำว่าภายลหลพอคำว่าตัวดีวันน้ำหม,มูมอตองทุ่งวิวูจี เพียงหละค้างเจอไลัทหานเสิแลมาหาเก็บผ่อนยอนเงินตีเจ้าเสงเจ้ากาจุมาให้สม่มคาคันค้างเข้ามาย่อนแหลเขามากิดอันในไร่เทียงกันไล่ขึ้นกันแลหลไเลมีเบียนสนาปัญหาลองเกดินก,กันปีนอ,นอไรไง ข้อเขียวเก็บเชื้อุญมึงฮะดีอยู่ยองอยู่กู้กู้กะกำมาน้ำได้รับวามันเป็นเสียงข้เขียวกำเสียอย่อันค้างเขามากเอาอันย่บเบาเจ้าเสียงหว่านั่นเจ้าเสียงข้เขียวเกาหลีอยู่ในนี้คกุญมึงปุกโก้กอยางสิทธกรรกวางอันมาได้เด็ดกินไปเลยเก็บเช ตื่นที่แล้วผมลมเย,ยวะก็ด้วยถึงกว่าปีนออะไรอันไหนตีเลไรโหนปันกันที่อยู่หา้าตีไรเตียนฮูกันที่อยู่ือปีนอเขาขาเปิดด้วยลย่ะจุ้มแอร์ผีผีโคเขียวนเป็นตะเปปองจู่เจจุม้มโฮมบาสิกาปองว่าเป็นดุจจุ้มแอบเพียนซีซีนักัน อันฮอขันเดสุขสักไ้เอาตามือหยกสิม่ากระเปมาแมาจอกนั้นก็ข้งเอาเจเสียงเขาจะนกวาดเทียงปีนอกหนั่นเลยงาไลยเหมันปิดไว้เหมือนั่กูก็หันวิดีโอเล่เขียบหางยืนนี้ยีเดียงเ้าเายนีจอดถามามันเป็นี่หลยที่เตีเก่าใครปีมาเมื่อใครเปีเก่า ย่ก่อหาลายคืนการเช่นนั้นเอาไว้พอขคขามัด้วยกุญแจกุฎีข่าลัตจริในวันน้ำอุ่มหมอดองวิ่จงจีในข่าวลัดมาสินเพราะว่ักขางในในมันดีอยู่ต้องสายหมูจีขางนั้นอยู่ต้องปวดขายลำพักการก่อสัวนั้นป้าได้ลูกเมืองขางมาเนี่ยตีเลยาาว่าเราหมูจีน้ำคำพราะม้าละหมูจีน้ำคำใน,น มันป่องพิดนองอะไรเอ้วนี่ก็รีอาไม่เจ้าแม่ผีโคเขียววันให้เตยอมกูทิกุลองกำกองสิเลคนหลังเมือน่งกาพุนมาหา้าอ่านั้นก็โูเขียวเลยเกียดขี้กันก้นมึงเลยลองอบันซึกหางกำกองสิเลมาเกี่ยวขอนยันเงินนวานานาดาเสียงสโลเจ,จ้าก้าเจเลยนี่ ข้อเขียวนี่ติดดังดีปุ่นตาเด้เปีนน้ำคั่สาธุว่าอะมีน้ำคัอะมีดัางเขียงอาะลงเลีอมีดางอูอเหดีสบมันคนเมืองบ่ได้คนเมืองเดียหัน่าจุ่มวันไทนมีกล่องมีสิ คือมันหลายอเกิเคอัเพ่กังอันโ้วถึงปอมีคนมือหนุ่มนายเปนนิวาเึ่ั้นทีป้องกันปีหน้า่างเมื่อคังเปิ้นจางคนเหตุการณกลุมเดียกมันเข้าเหตุเพื่อนเอเหตุก่อสร้างเอเข้าใจเงินก่อนเหตุเืมันเข้านั่นจมมันเหตุเขยง มันลานเราแต่มันเฮ็ดดีเต้ห้ามันเป็นลูกจา้างเขาเลยแต่มันใกล้เต้หา้าจะแม่ไหนพอมันใกล้เต้เฮ็ดเต้ลาเต้ปองเพล่ไรเต้จอมหลังนั้นนายจ้างกอนี้หูนาสังโกยใอันนั้นเป,ปิดห้องว่ากึ่งงามจ,าจา้างใจนิดหนึมสีไหลกึ่งดันกึ่งงามแน่ในความใจเพราะเป็นซิ์งใจอ่ะ ผูเน่าก็กินอยู่เข้าวชานก็ย้อนอยู่เข้าเหลืองก็ย้อนอยู่พี่น้องจ้าคือมึงสบายกุ้ยกะอ่ำช่วยอ่าเทียมอ่าพ่ออ่าเฮ็ดสศังปันป้อมีคนมึงขางเข้ามาเปี๊กินเอ่าขางเข้ามาตี้ยขางเข้ามายอ่อเปรอะจ้ากว่าซะเนี่ยอ่าไล่ใส่ปอไหนเนี่ยล่องถูกเสียถูกนี่อันว่ามันบันตินมีมาแน,น่นอนเนี่ยเพื่อนอ่ำใส่เนี่ยามเดียวกไยเพื่อนเกาะขึ้นเขึ้นบันหลัลงหวานได้ข้าวตัง 60ปีนะในเฮสังแหลจุ้มกำกองไตสังเล่าสังลาเฮสังารเปิ้นเป้กินไตเฮสังแหงลเปิ้นถัง,งเล็กไตมอการไนได้หลายอีลองติปนิวาสเ่ือนอะไปีนออะไรเมื่อเหียวในสิไต้คูเขียวตีว่าหอก้างเนี่ยมันอยาบปืนเฮีงยงหยาอันมาอยู่ในเบืองไต,นาาตเนี่ยพระอคขามาด้วเนี่ย เสียดังปดขายน้าพากกากว่าลังหมูจีกุ้ยเนี่ยยังมีอมอดีปักเ้าเก็บข่ขอนของซิกรอแแ่งนอีกในเมืองไต้ปวันของอินเฮียงเยอะมากก็เช่นอีกยาวก็โกก้างคูบ้าขัแต่จุงมาให้สิไต้โคเขียวตีเกียดขี้ให้กังคุณนเมืงองไรเลยเอาละเล้วกอนขอกว,ว่านั้นอ่ำมีวันเลยอ่ำมีด้านอนะไรคิดไร ปีนด้นจงลานไนล่ฆาเนี่ยฮัตลาจิ้นะนะปีนอนนันอัไรเฮ้าอ่ำพร้อมกันเฮ้หาหันว่าเป็นนาะดีส่น,นาริสั่งสูก็ว่าจินนั้นเฮ้ากว่าจิ้นไหนปนสิปัน,ปนใจหใจก้เยเหันว่าพ้อมพร้อมกันเป็นกว่าหลายจุ่มเป็นกว่าหลายเกิงวันมึงเป็นกว่าหลายปอด มั่นอ่องการเขาเลย,นนยเนี่ยเพื่อนดึ้นมานี่ไีนปีหูอปัญหนอะไรพ้ายดีเสร็จไปนอยจ้างมือยายได้หัน่าแอบดีก็เขียววันให้วันมูนเอ้ตีเลยเปียน,นี้น้ำกัดตีเลยวัดสิข้างสิรลอยน้ำน้ำกีำ่กี่น้ำน้ำหา จึ่เสียงสารอึนเฮวิ้เหตุการณ์ที่ทอําล้อเล่อํากังวงสางเล่าปีนออะไรลัทธิเหตุตี่หอกกีมันจังออกมาเน้อถ้าเชื่อว่าจุวันให้เอียวอีดําสิกขังโคเขียวลืมสุราอบเราเคียงหลงมาเฉยมา่วยป้องจูเขาหมกัน ข้อเขียวได้ดีที่ดีทุยได้ได้ดีไห้ได้ไม่รอเขาพูดในที่ไหนเอาไว้ละเปิ่นเดี๋ยวก่มะจะได้ยำมันยาวทางนี้ปอปุ๋มจำได้เส้นทางสู่ยงไม้เลเส้นทางเฮานั่นจุ่มวันให้อย่าดีมาค้างไว้ค้างที่อีเฮาเลค้างเฮียนตบเตียนได้ตี้คิดเฮามันถึงดีเออเจอได้แต่ว่านี่ลัดความที่ไหนข้อไหนสิได้ติดกัน อันอดียาอีดากันโดยรองตามหลวงยำันโคูเขียวสีมกกอัน,นย่อว่าเจ้าเสียงน้ำอุ้มหมอตองหมูจีกว่าเสดีไปปีนอนางไรลืมสุดมากก็เไหนใ,หใจไลยกวงอะ่ะอาสารคาดท่าเนิดกองเตียนอะ่ะอันไล่ยังอันไ,ไล่ไปดึงสุดมาไรถดงไต่ห้ ดิเวนไฮดิเวจูไลเจไนไฮบินอคาบันด้วยเอราพี่ๆสีตายโคเขียวหอกขาอย่าเอาน้ํามันไข่ในนินเนี Aladdin ่ยอันเขียงนิสนะนี่น่ะอินมักกินอยู่ที่แล้วก็รู้ได้เกียนเขียงมุ่นมอหินก็เมียนน่ะโตสับไปบ่อยู่ในถื่นได้ๆเป็นซื้อดิแลไฮงาฮาคา ฮัดเล็กจังเลยเนี่ย,ยอปอบินพว,นวกนี้ก็ตีเลยฟูรองปืนเพียนอินวันมึงเก้าต่ำกว่าปื๊สักแตาย้นิ่เข้าก้นมึงค่าตาเกี็บชีก้นมึงเลยตาติดผูกขเขียนออกสินไตเนี่ยอใน,นวันให้ตีเลยวันละสิบปีนอ,อังไหลเออเงาลายเด้มันเปลี่ยนมาสิน,นั่นเล่จุ่มร้อยตาอังค้าง

นะ่ป้อมแข็งในอุณหภูมนนนนิอุณหภูมินี่ยอดทลาวกนนะีตัวหูลิ่นอะตัวกํมหนึ่งอุณหภูมิตักมสองอะพยายามตัวอะตัวแข็งตัวดามีโบจ็บอะถูไมป้อมแข็งหรืออะไรแข็งนี่ปุงจาลักษณะคือกนลมาตรานเลยตับซิเพราะว่าใครเอาลองดีอุบน่เดียวง่ะ

quê ai vì, quân đến. vì quân nhóc, dầu xẻng, dầu khoáng... bên tuổi đi, và vì bản bên nhóc cho xiềm cho ca ha ma khát khoáng ha ma hề hàm gì đa có thòm na, quang ha mi này hết sang là ngọc mát trai Mương tay này mở mù ha mỗi nhóc quân bạn quân mưa phong sắc này không chịu được này hát hắt hắt làm thế này ปีนออะไรเพราะใจไรยยอยตามห้ตามตามป่วยกันแห้อปอะไรเ่งาไลม่ันด้นาในีกยามสีเนี่ยปีนอคาบัด้วยนะเออวีเสียงปลยเลยตัวก็มองหันไปนท่านั้นปีนออะไรน,นางคือสิ่ใจูเขียวาขาเตรียมเลยลูกเตรียมเลยซุ้มเตรียมเลยลูกเตรียมไลย ตีไรใจก้นหมูจีนำทำก้นขายนำกาเสียนวีกูดีบ่อของตีไรเปียนี่นำกัดหัดหันห่างเียนต่อเปียนนั้นป้องจู่เขาให้เขาบ่นหลับมาดวนก่อนเห็นที่ป้องนั่นเองผู้เขียวไรปีนี้นั่นเป่าแข็งเข็งที่ที่มือนเอาเสียนไปละเป่าแข็งก็มันดู้แข็งเป็นเมืวรโฮลินเป่าแข็งนี่ก็ให้มันเหมือนหมาหิน ละอย่าให้เพื่อนมาปีกินอย่าอะไรานาลิกัอน,นี้ก็ฝากแยกใจทินงคู่เขยียวให้มีน้ำใจคัดคานจะได้สิทธิ์ต่อสู้ก่ฝากเช็มพ่ร้อยกันหมาะสม